สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับ นี่วันนี้เราจะมาผสมดินนะครับ กระมังใหญ่นะ ใหญ่เลยอ่ะ ประมาณ สามสิบ นิ้วนะครับ กระมังใบนี้ ก็ส่วนผสมนะครับ มันจะมีปุ๋ยคอกนะครับ หนึ่งส่วนนะครับ มะพร้าวสับ หนึ่งส่วน แล้วก็ใบก้ามปูนะครับ หนึ่งส่วน แล้วก็ดินหมักนะครับ แกบดำบวกผักตบชวาของแม่อีกหนึ่งส่วน คือที่มันดูไม่เท่ากันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเทคนละครั้งนะครับ แล้วก็ใบก้ามปูเนี่ยคือมันฟูอะเนาะ มันก็จะดูเยอะหน่อย เพราะเทอันสุดท้ายนะ ผมก็จะทำประมาณสิบกระถางนะ ตอนนี้ก็จะมีข่านะครับ ข่าลายหินอ่อนก็น่าจะประมาณสิบกระถางครับ ซื้อยกกอมานะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาผสมดินกันเลยครับผมก็เราได้ต้นข่าด่างมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นข่าด่างลายหินอ่อนนะ ผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ ลายมันจะเป็นเส้นริ้วยาวๆ ถ้าเป็นกล้วยนี่ก็เรียกว่าลายพายุเลยเนี่ยแบบนี้นะครับ ให้ดูครับ ใบมันจะค่อนข้างเหี่ยวแล้วล่ะนะ ผมก็เลยเก็บมาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวผมสั่งมาแบบเป็นกอใบนี้สวยอยู่เนี่ย นี่เดี๋ยวมาดูใบ ใบเล็กๆ ใบเล็กๆเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ใบเล็กๆ เดี๋ยวผมจะแกะล้างหัวล้างเง่าเขาสักหน่อย เพราะว่ามันจะได้มาแค่โคน โอ้ใบนี้สวยเลย นี่นะครับ ให้ดูใบ โอ้โห นี่สวยมาก อันนี้ลายหินอ่อนตึบเลยอ่ะ แต่ใบมันเหี่ยวแล้ว กว่าจะมาถึงเราใบห่อหมดแล้ว โดยรวมก็ความสูงนี่น่าจะประมาณเมตร เมตรสี่สิบ เมตรห้าสิบได้แล้วครับ เมตรสี่สิบ ลำต้น มาทำหลังบ้าน ต้นที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีหน่อ จะมีหน่อตาแบบนี้ กว่าจะมาถึงผมก็ สามวัน ผมเห็นคนอื่นเขาสั่งของกันแบบ วันสองวันถึง ผมสามวัน นอกจากอยู่ใกล้พื้นที่จริงๆ ไม่เข้าใจว่านานจริงๆ อันนี้ก็ตัดแบบ อันนี้ยกเง่ามาเลย นะ แต่ว่า คือกว่าจะถึงผมมันขึ้นลาแหละครับ ก็เดี๋ยวลองปลูกดูครับ เราล้างหัวล้างอะไรก่อน นี่หัวเขา หัวเขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วเง่าก็ หัวก็มาแบบนี้ เหมือนหัวมันทีทีทีนะครับ ปลูก น่าจะแบบว่าเยอะมากครับ อันนี้ก็หัวฉีกเลย ส่วนใหญ่ผม หัวมันจะ มีขึ้นราบ้างครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ หัว ก็มีแบบ เริ่มติดรานิดหน่อย แล้วก็หัวแบบ หัวแบบที่ไม่มีหัว <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า นะ หัวแบบนี้ นะครับ ไม่รู้จะขึ้นไหมก็ ไม่แน่ใจนะ ผมเคยปลูกข่าแต่ว่าผมใช้หัวที่มันเป็นหัวไง มาปลูก แต่อันนี้มันก็มีตาหนออยู่เนี่ย โอเค มีดีสุดก็ หัวนี้ใหญ่สุด นะครับ หัวใหญ่แต่ว่า เขาก็ขึ้นรา ราเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวต้องทำความสะอาดหัวก่อน โอเค เดี๋ยวผมขอไปทำความสะอาดหัวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ลองมา ตัดแยกเง่านี้ด้วยครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันจะมีตาอยู่ตาหนึ่งไหนล่ะ นี่ ตามที่อยู่ตรงนี้ เพื่อนๆแหลมๆโผล่มาแล้วเนี่ย อยู่ตรงนี้ตาหนึ่ง ตาหน่อ เพราะว่า เง่านี้มันฉีกไง มันฉีกออกจากต้น ก็เดี๋ยวผมจะลอง ตัด ตรงนี้แหละ ตัดให้มันติดเง่า แล้วดูซิว่ามันจะรอดไหม ส่วนตรงอื่นมันก็ ไม่มีตานะ ไม่รู้ว่าขามันจะงอกยังไง ถ้าไม่มีตาแล้วก็ บางท่อนเนี้ย มันก็ ไม่มี หัว แล้วก็ไม่เห็นตาหน่อ นี่ตาหน่อไหม นี่ ตรงนี้ก็คล้ายๆแต่ไม่ใช่ตา มัน มันอ่อนเนี่ย ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ ตอนนี้นะครับก็ อ่ะเราเต็มของนะครับ เราก็ล้างหัวข่าเรียบร้อยแล้ว เราก็เดี๋ยวมาใส่น้ำยาเร่งรากสักหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำยากันเชื้อรา ตามแบบฉบับ ผม ถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆก็ จะ เข้าใจ <laughs> จะเข้าใจใส่ไปหน่อยหนึ่ง ครับ แช่สักครึ่งชั่วโมง เพราะว่า น้องหัวมันมีติดเชื้อด้วยแหละ มันมีเชื้อรา เราก็ข่าก็มันเป็นหัวใช่ไหมฮะนี่ล้างแล้ว <coughs> เดี๋ยวรอ รอแช่ ระหว่างแช่ ท่อนมันเกะกะไปผมก็ จะฆาตกรรม มันฉีกไงเนี่ย มันฉีก แล้วก็หน่อตรงนี้ก็โดนฉีกไปครึ่งนึง เห็นไหมเพื่อน ผมก็ ไม่รู้ว่ามันจะมีหัวหรือเปล่า แต่ข่าโดยปกติธรรมชาติแล้ว มันจะโดนแซะโดน อะไรอยู่แล้วนะ หัวมันก็จะขาดไปมันก็ไม่ตายนะ โดยธรรมชาตินะครับ ผมจะหั่นยังไงดีเนี่ย อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่อันนี้หัว โอ้ยช้ำเลยเมื่อกี้ใส่วางตรง นี่ ครึ่งหนึ่งไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู แช่ไว้ อันนี้ก็ฉีก แช่ไว้ แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนเพราะว่า เขา หมักสามวัน ไม่รู้ส่งของไหนส่งของวันจันทร์วันนี้วันอะไรวัน วันนี้วันพุธนะครับ อาจารย์จันทร์อังคารพุธสามวัน ทุกรายการเลยใกล้ไกล ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแถวผมเนี่ยสามวันตลอด หลังจากเรา ล้างหัวนะครับแล้วก็ช่าน้ำฆ่าน้ำเอ้ย แช่น้ำยาเร่งรากนะครับสำหรับฆ่าเชื้อเราก็จะมาปาดหน้าแผลแบบนี้ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ผมก็ทาปูนแดงนะ คือแต่ถ้ามันอยู่สดๆใกล้บ้านนะขุดปุ๊บปลูกเลยก็ได้ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ของผมนี่คือกว่าจะมาถึงเนี่ยก็เล่นเข้าไป สามวันแล้วแล้วก็ตอนมาส่งก็มันมีเชื้อราติดมาด้วยแล้วครับ นี่นะฮะ ก็จะปาดแล้วก็รอให้แห้งแล้วก็เดี๋ยวทำการปลูกครับ นี่ทั้งหมดก็ได้สิบสองต้น อ่าแยกแยกสิบ สิบเอ็ดต้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเง่านี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเง่านี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า เขาจะ รอดยังไง แต่มันเออมันมีตาหน่ออยู่มันมีตาหน่อตรงนี้น่าจะเป็นตาหน่อละล้างแกะเปลือกออก นะ เออนี่สิ อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่า เนี่ย เขาจะรอดยังไง <laughs> นะ หัวถ้าไม่มีแต่มีตารากถ้ามีตารากเขาอาจจะสร้างหัวก็ได้เนาะ ก็ เดี๋ยวมาคอยดูกันว่า มันจะขึ้นทั้งหมดไหมนี่ก็เป็นดินนะครับที่เราผสม กันไว้เรียบร้อยนะครับก่อนหน้านี้ทำไว้สิบสองกระถางพอดีเลยเผื่อๆไว้ พอดีเป๊ะเลย แล้วก็ลืมรดน้ำไว้ก่อนถ้ารดน้ำไว้ก่อนสักวันหนึ่งนี่จะแจ่มมากนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราสามารถลดเพิ่มเติมได้ครับก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เผอิญผมโดน ตอนปาดขาโดนมีดปาดโชกเข้าไปเลยนะฮะก็เลย ปลูกมือเดียวก็เลยขอถ่ายก่อนนี่ เสร็จเรียบร้อยปลูก ตั้งอยู่หกหน่อแล้วก็ลองปลูกเอียงเหมือนตะไคร้นะครับอีกสี่หน่อแล้วก็เง่า เง่าก็คือนี้หนึ่งหน่อนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะลองปลูกนี่นี่ก็วางวางไว้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นดินที่ผสมแล้ว ก็ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปนี้ก่อน ดินถ้าใครกอมาก็ดินเป็นดินหมักใบก้ามปูนะครับ ที่ผมหมักไว้แล้วก็ผสมมูลวัว นะครับ พืชหัวนะถ้าใครถ้าใคร หา มูลมูลหมู นะหรือว่าขี้หมูได้เนี่ยคือ ดีเลยนะครับ บอกเลยว่าเยี่ยมมากๆนะครับ เพราะหัวเนี่ย ผมจะได้สูตรมาจากคนทำหน่อไม้นะครับ ก็คือพวกหัวเนี่ย ขี้หมูดีที่สุดนะครับ ตอนนี้เลยเป็นที่เรียบร้อย นะฮะสิบสองกระถางสำหรับ ข่าด่างของเราอ่ะอันนี้ก็ลืมบอกไปว่านะครับ ก็คือ รดน้ำครั้งแรกก็รดให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็เราจะรดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะครับผม สำหรับการปลูกข่าข่ามันเป็นพืชที่อึดถึกทนอยู่แล้วนะผมว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ สองต้นนี้ปรับมาเป็นตั้งเหมือนเดิม เพราะว่า เดี๋ยวมีเพื่อนๆนะครับ ผมถ่ายรูปลงเฟซแล้วก็มีเพื่อนๆ ทักมาสนใจขอแบ่งก็เลยเดี๋ยวอันนี้คือกระถางเล็กด้วยก็เดี๋ยวเก็บไว้ส่งให้เพื่อนๆนะครับ ที่ทักขอแบ่งมานะครับ โอเคคลิปนี้ก็ นะฮะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนนะครับ ใครปลูกไม้ใบก็ขอให้ต้นไม้งามๆสวยๆกันทุกต้นเลยนะครับ